บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา
อันอ้อยตาลหวานลิ้นก็สิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย จะเจ็บอื่นหมื่นแสนไม่แคลนคลาย เจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจ สวัสดีจ้าเพื่อนๆกัลยาณมิตรและญาติธรรม ช่องบายศรีเทวนาคานะคะ วันนี้เรามาดูการอัปเดต บายศรีสามชั้นบายศรีกฐินนะคะบายศรีทอดกฐิน เป็นบายศรี สามชั้น เป็นบายศรีทอดกฐินทำขึ้นเพื่อ ในการทอดกฐิน เป็นบายศรี รับอานิสงส์กฐิน เพื่อวางคู่กับ พระไตรอันนี้เป็นบายศรีสามชั้นทำให้ดูสวยดูงามเฉยๆนี่แหละค่ะ ประโยชน์ก็คือทำให้ดูสวยดูงามเป็นดอกไม้ทิพย์ ไหว้บูชา เพื่อเป็นการ รับงานกฐินดูให้เป็นดอกไม้ทิพย์สวยงาม วางคู่กับผ้าไตร ผ้ากฐิน อันนี้เป็นบายศรีแม่ห้านะคะเนี่ยแม่ห้ากับคู่ แม่ห้ากับแม่เจ็ด จับคู่กันนะคะ แม่ห้ากับแม่เจ็ดหรือแม่เก้าก็ได้จับคู่กัน เป็นคู่ จับเป็นคู่ขนานกันนะคะเนี่ยเป็นแม่ห้าเป็นช่อ แม่ห้าเป็นช่อลงแม่เจ็ดเป็นช่อ แม่เจ็ดเป็นช่อขึ้น อันนี้ติดสี่ทิศนะคะ ฐานแรก รับกฐิน บายศรีรับกฐิน บางคู่กับผ้าไตร จีวร บายศรีใช้แห่ก็ถ้าเราใช้แห่กฐินก็เป็นบายศรีองค์ปฐมบรมครูจะเป็นบายศรีเจ็ดแม่เจ็ดแม่เก้า แม่เจ็ดกับแม่เก้าหรือเป็นบายศรีปากชาม พานธูปพานเทียนก็ได้องค์ปฐมบรมครู ใช้ อันนี้เป็นบายศรี วางคู่กับผ้าไตรในกองกฐินนะคะเนี่ย ดูสวยงาม ดูสวยงามดูเป็น ไอ้มันดู เป็น อันนี้แม่ อันนี้จะก็แล้วก็จะติดสับบาง ใช้แม่เก้าสับบาง สับบางแม่เจ็ดกับแม่ห้า เป็นใบสีแปดทิศนะคะฐานแรก ใบสีแปดทิศ ใช้เป็นติดแปดทิศก็คือแม่เก้าสับช่อง สับวาง สับวางกับแม่ เจ็ด แต่แม่เจ็ดกับแม่ห้าเนี่ยจะสับเป็นคู่ขนานกันเป็นช่อขึ้นกับช่อลง อันนี้ติดแปดทิศ ใบสีติดแปดทิศฐานแรก ไปดูงานกฐินมี ไอ้นี่ดูมีเป็น เก้าลักษณะ ของการ ถือกองกฐิน ดูสวยดูงาม ถามว่ามีประโยชน์อันใดไหม ก็ติดเพื่อเป็น ให้ดู ว่าเรา บูชาเพื่อน้อมนำบูชา น้อมนำถวายพระไตรแก่พระสงฆ์ อันนี้น้อมนำบูชาถวายแด่พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในการเข้าพรรษา น้อมนำถวาย ผ้ากฐินผ้ากฐินแล้วก็ได้ ติดใบสี ให้ดูคู่ ให้คู่กับผ้าไตร อันวางดูสวยดูงาม ดูเหมาะสมดูสม ดูเหมาะสม เราไม่ติดแบบอลังการไม่ติดแบบดูรกรุงรังติดให้ดูสวยดูงามติด ให้ดูความเรียบร้อย ความสวยงาม ในการวางช่อเฉยๆ อันนี้เป็นใบสีแม่ ชั้นที่สองก็จะเป็นแม่เก้า แม่เก้าเหมือนกัน แม่เก้ากับแม่ เก้ากับแม่เจ็ด ไม่ได้ติด ไม่ได้ใช้ดอกไม้ติด อาศัยสีสันของริบบิ้นเอา ริบบิ้นพันนิ้ว พันนิ้ว พันนิ้วเล็กๆก็ห่อหุ้มด้วยใบตองเฉยๆ นี้ดูให้เป็น ทำให้ดูเป็นสีสัน เราใช้พันนิ้วชิ้นเล็กๆนะคะ พันชิ้นเล็กๆ ฐานที่สองนี่แม่เจ็ดแม่เก้ามัน สลับสับวางกันค่ะติดแปดทิศ อันนี้ติด เป็นฐานที่สาม บายศรีกฐิน ติดเพื่ออะไร ก็ติดเพื่อ ให้ดู ในงานกฐินดูความสวยงามดูความเหมาะสม การติดดูให้กองกฐินมีดูมี ดอกไม้ทิพย์ดูความสวยงาม ทำใบสีดูแก่การควรไม่ควรหรือว่า ควรทำอย่างไรก็ใช้ติดแม่เจ็ดกับแม่เก้าแม่เจ็ดแม่เก้า แม่ห้า ติดแม่ห้านี้เป็นช่อลงสี่ทิศน่ะ ติดคู่ขนานกับแม่เจ็ดอันนี้แม่เก้าแม่เก้าแม่เจ็ดแม่เก้าแม่เจ็ด ติดสับวางกันไปเรื่อยๆ จนถึงฐานที่สาม ติดแม่ เสร็จนะใบสีช่องบายศรีเทวนาคา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่